แฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวเรือปัญจะรสน่าซื้อไหม ลงทุนเท่าไหร่ ได้อะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบจากข้อมูลของไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์
จาก
แฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวเรือปัญจะรสก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2560 และเริ่มขายแฟรนไชส์ปี 2563 โดยเริ่มด้วยการเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ 3 สาขา มีคุณชยานิจิรธรบุญญาสิทธิ์เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ภายใต้บริษัทนำรวย 6542 จำกัด และได้มีการพัฒนาสูตรน้ำซุป น้ำปรุงรสจนได้รสชาติที่ตอบโจทย์มากที่สุด ซึ่งก๋วยเตี๋ยวเรือปัญจะรสเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรอยุธยาที่มีทั้งหมูและเนื้อ พร้อมด้วยลูกชิ้นหม้อไฟและน้ำจิ้มรสเด็ด ทำให้สามารถสร้างยอดขายสูงสุดถึงวันละ 80,000 บาท ก๋วยเตี๋ยวเรือปัญจะรสดำเนินธุรกิจในรูปแบบแฟรนไชส์โดยมีระยะเวลาของสัญญาทั้งหมด 3 ปี ค่าแฟรนไชส์ 150,000 บาท งบการลงทุน 500,000 ถึง 1 ล้านบาท เงินทุนหมุนเวียน 50,000 บาทต่อเดือน เงินประกัน 20,000 บาท และมีระยะเวลาการคืนทุนทั้งหมด 1 ปี ปัจจุบันมีจำนวนสาขาทั้งหมด 55 สาขา โดยแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบได้แก่ สาขาสำนักงานใหญ่ทั้งหมด 3 สาขา และสาขาแฟรนไชส์ทั้งหมด 52 สาขา พร้อมด้วยมีอัตราการขยายสาขาจากข้อมูลปี 2565 เพิ่มขึ้น 55%จุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวเรือปัญจะรสคือเป็นแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวเรือแนวใหม่ที่สร้างให้ผู้ลงทุนเป็นมืออาชีพ แม้ไม่มีประสบการณ์ พร้อมทั้งสร้างธุรกิจให้เป็น Passive Income และมาดูกันว่าถ้าหากจะลงทุนซื้อแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวเรือปัญจะรสจะต้องลงทุนเท่าไหร่และได้อะไรบ้าง เริ่มต้นที่รูปแบบแฟรนไชส์ที่ 1 แพ็กเกจแฟรนไชส์ในราคา 199,000 บาท เหมาะสำหรับผู้ที่มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่แล้ว แต่ต้องการอัปเกรดหรือ rebrand ใหม่เพราะไม่มีอุปกรณ์ให้ แฟรนไชส์รูปแบบที่ 2 Gold Package แฟรนไชส์ในราคา 269,000 บาท เหมาะสำหรับผู้ที่อยากเริ่มต้นธุรกิจก๋วยเตี๋ยวเรือ ไม่เคยมีประสบการณ์ ไม่รู้ว่าต้องเริ่มต้นและบริหารร้านอย่างไร โดยจะให้สูตรต่างๆ ฟรี เช่น สูตรปรุงน้ำซุปหมู สูตรทำเนื้อเปื่อย สูตรปรุงน้ำซุปเนื้อ สูตรทำกากเจียว และสูตรหมักหมู สิ่งที่จะได้รับจากแพ็กเกจนี้ได้แก่ ค่าแฟรนไชส์ฟรีในราคา 150,000 บาท รวมในแพ็กเกจแล้ว ไม่เก็บค่า royalty และค่าการตลาด อุปกรณ์เปิดร้านทั้งหมด 26 รายการ มีระบบ POS เครื่อง POS ซอฟต์แวร์ฟรี 6 เดือน การตลาดแบบเปิดเพจ Facebook ปักหมุดร้านค้า ยิง ad รวมทั้งหมด 10,000 บาท มีการฝึกอบรม 3 วันจำนวน 6-8 คน ระยะอายุสัญญา 3 ปี ต่อสัญญาชำระ 80,000 บาท และมีระยะเวลาคืนทุน 1-2 ปี มาต่อด้วยแฟรนไชส์รูปแบบที่ 3 Premium Package แฟรนไชส์ในราคา 329,000 บาท เหมาะสำหรับผู้ที่อยากเริ่มต้นธุรกิจก๋วยเตี๋ยวเรือ ไม่เคยมีประสบการณ์ ไม่รู้ว่าต้องเริ่มต้นและบริหารร้านอย่างไร และต้องการที่ปรึกษาแบบครบวงจร สิ่งที่จะได้รับจากแพ็กเกจนี้ได้แก่ ค่าแฟรนไชส์ฟรี 150,000 บาท รวมในแพ็กเกจแล้ว ไม่เก็บค่า royalty และการตลาด อุปกรณ์ร้านทั้งหมด 26 รายการ มีระบบ POS เครื่อง POS ซอฟต์แวร์ฟรี 6 เดือน การตลาดแบบเปิดเพจ Facebook ปักหมุดร้านค้า ยิง ad รวมทั้งสิ้น 10,000 บาท มีการฝึกอบรม 6-8 คนทั้งหมด 3 วัน ซึ่งในแพ็กเกจนี้ยังได้แฟรนไชส์ปัญจะรสลูกชิ้นปิ้งหม้อไฟ อุปกรณ์ครบเซตและวัตถุดิบพร้อมขายยกเว้นเตาย่าง เตรียมสถานที่ให้ ซินแสดูฮวงจุ้ย ระยะอายุสัญญา 3 ปี ถ้าต่อสัญญาชำระ 80,000 บาท และมีระยะเวลาคืนทุน 6 เดือนถึง 1 ปี นอกจากนี้ยังมีระบบบริหารจัดการหน้าบ้านและหลังบ้าน ควบคุมจุดรั่วไหล สร้างธุรกิจให้เป็น Passive Income ได้ มีน้ำปรุงรสทำให้รสชาติอาหารนิ่ง อร่อยเหมือนกันทุกสาขา แม้เปลี่ยนคนทำรสชาติอาหารไม่เปลี่ยนตาม มีคู่มือการปฏิบัติการ การฝึกอบรมอย่างเป็นระบบและเข้มข้น จับมือทำจนเป็น เป็นอาหารที่เข้าถึงคนทุกเพศทุกวัย ราคาอาหารไม่แพง เข้าถึงง่ายและไม่ใช่ธุรกิจตามกระแส สามารถสร้างให้ยั่งยืนได้ อย่างไรก็ตามยอดขายของแต่ละสาขาขึ้นอยู่กับทำเลที่ตั้ง ผู้ลงทุนสามารถเลือกแพ็กเกจที่อยากลงทุนได้ตามความต้องการ เป็นยังไงบ้างสำหรับแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวเรือปัญจะรส ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวและแรงบันดาลใจในการสร้างอาชีพแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ SME ผู้จัดการไว้ด้วยนะ